ตกแล้วเตะนะครับเจ้าของร้านนี้โหดมากเลยครับ
โอ้โห เตะกระเทยไหมคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับตักได้เลยครับ เดี๋ยวกูให้ตักไปให้เอาไปว่าน่าจะเมาอะไรแดงขนาดนี้เนี่ยแดงขนาดนี้เบียร์หรือเหล้าขาวอะเนี่ย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับไอซ์นะคะ เอางี้ดีกว่านะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวร้านผลไม้ดังใน TikTok เนาะที่เขาดังมาก คนติดตามเกือบ 300,000 เลยนะใน TikTok อะที่ตลาดZ-One นะคะ ตอนนี้ไอซ์มาถึงแล้ว แล้วไอซ์กำลังจะเดินไปร้านเขา เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่า 40 บาท มีอะไรให้กินบ้าง เป็นผลไม้บุฟเฟ่ว่าจะอร่อยขนาดไหนเนาะไป ตอนนี้ก็คือถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ร้านที่บอกนะคะ คนติดตามเยอะมาก เห็นใน TikTok คือดังมากเลยนะคะ
ดังทุกคลิปยกเว้นคลิปตัวเอง
โอ้โห ดังจริงนะคะ ก็เลยต้องมาวันนี้ไอซ์ก็เลยมาถึงร้านแล้วอ่ะ เป็นบุฟเฟ่เป็นผลไม้ดอง มีรสชาติอะไรให้จิ้มบ้างคะ
อยากได้แบบไหน
ชอบแบบเยิ้มๆอ่ะ
ให้เจ้าของร้านถ่ายด้วย
<laughs> ต้องบอกว่าอันนี้ฝากที่เจ้าของร้านเขาถ่ายนะคะ ทุกคนไม่มีอะไรมาก ขอตักก่อนเลยอยากลอง
คือตักเยอะแค่ไหนก็ได้แต่ห้ามตก
ใช่ใช่ครับผมตกแล้วเตะนะครับเจ้าของร้านนี้โหดมากเลยครับ
ห้ามตกใช่ไหม โอ้โห เตะกระเทยไหมคะ
เอาเลยครับเอาเลยครับตักได้เลยครับ เดี๋ยวกูให้ตักไปให้เอาไป
หนึ่งห้ามตกใช่ไหมห้ามตก
ได้ครับผม
สูงประมาณไหนก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันสูงประมาณไหนดีวะ หนัก
ตักได้เลยเหรอ
ตักได้เลยครับ เอาแข่งกันเลยไหมแข่งกันเลยไหมแข่งกันข้างๆคุยกันได้นะ
ได้ได้
คุยกันได้นะคุยกันได้นะ
แข่งไม่ได้
ได้แข่งได้เลยนะคะ
แต่กล้องตอดิตอเสื้อขาวดิตอเสื้อขาวดิเสื้อขาวมาหน้าแดงก่ำเลยนะอันนี้เสื้อขาวนี้หน้าแดงหรือเมาคะเนี่ยพี่ว่าน่าจะเมามากกว่านะเนี่ย
ไม่ตักล่ะ
อาบแดด
อาบแดดมาหรือเมาคะ
พี่ว่าน่าจะเมาอะไรแดงขนาดนี้เนี่ยแดงขนาดนี้เบียร์หรือเหล้าขาวอะเนี่ย
โซจูค่ะ
โอ้ยนู่นฝั่งนู้นดูวุ่นวายเนาะ
เนี่ย ใช่เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮะ
มะม่วงเบาดองมะม่วง
โอ้ยมะม่วงเบาดอง
พี
ครับผม
่โกหก
ว่า
เบาตรงไหน
มันหนักใช่ไหม
พี่วางอยู่มันหนักโอ้โห งงมาก
หนักสิแม่
หนักสิใช่ไหม
เอา
เอาน้ำออก
แม่เจอกันด้วยแม่เจอกันด้วย
แม่เจอกันนะ
แม่เจอกันด้วยเอาแล้ววันนี้เราอย่าถามหากำไรครับถามหาทุนกับผมกันดีกว่าถามว่าผมมีทุนไหม
อุ้ย
เน้นคอนเทนต์ไง
โคตรสวยอะดูดิ
โอ้โหสวยมาก
โคตรสวยอะ
แล้วตักเก่งด้วยนะ
สวยจริงแม่
เราต้องตักให้สวยแล้ว
มีตังค์ด้วยเป็นไง
แม่ตักตรงนี้หน่อย
ส้มโอเหรอ
ใช่
ไม่ฝากตักด้วย
ไม่
นะ
เป็นเพื่อนกันแล้วไงต้องช่วยกัน
เป็นเพื่อนกันแล้วเรารู้จักกันแล้ว
มา
ทำให้ล่มจมไง
เดี๋ยวตักให้เดี๋ยวกระเทยตักให้มา ปุ๊บ
แม่อันนี้กระเทยไหมอ่ะ
อันเนี้ยเราเป็นผู้หญิงตีลังกาก็ผู้หญิงตีลังกาไม่โป๊ะตีลังกาผม มีกีมีนมมีผมยังไงก็ผู้หญิงชัดๆเฮ้ย
สองแก้วนี้ก็ไม่ต้องถามถึงกำไรวันนี้แล้วนะ
ลุงคิดตังค์ปะ
ล่วงแล้วล่วงแล้ว
ไม่
อุ๊ยไม่ล่วงนะ
เป็นไรครับ ไม่ร่วงใช่ไหม
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ยังล่วงในจานอยู่
อันนี้ไม่ล่วงนะ
ยังล่วงในจานอยู่
นี่
เออพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อ่ะพอแก้วเท่าไหร่คะ
แก้ว40 บาทครับ
พี่มีปิดฝาปะเนี่ย
มาขึ้นมาเองด้วยครับตอนนี้ถ่ายให้เขาอยู่ครับขึ้นมาทำให้ด้วยครับ
โอ้
ขึ้นเดี๋ยวเทเลยครับเทเลย
เอาเท ตอนมันไม่เอากะปิอ่ะ
ได้
คนไปเลยพี่พอแล้ว ดิวเหรอ
ขอบคุณนะครับที่มาถ่ายผม ผมนี่รอคนอื่นมาถ่ายผมมากนานแล้วเนี่ยนี่เจ้าแรกเลยที่มาถ่ายผมเนี่ย
เดี๋ยวมาอีกหลายคนแน่นอนรับรองเดี๋ยวต้องมาอีกเพราะว่าแก๊งเราชอบของดองเพียบแล้วก็คุณแม่ลูกอ่อนเยอะมากนะคะแก๊งโอ้โหสมใจอยากนิวเดย์แอ็กซ์เด็กไม่รู้จะตามมาตอนไหนนะคะไม่รู้ว่าน้องเขาจะมาตอนไหนก็คือถ้ามาปุ๊บร้านนี้มาแน่นอนค่ะของดองของเปรี้ยวเนี่ยของชอบดูนะทุกคน
อย่างเงี้ยไปละถ้าไม่อร่อยอย่างเงี้ยไปละ
อุ้ยอร่อยมากเปล่าพี่ตอนแรกแป๊บนึงยังเดี๋ยวก่อน
ยังไม่ทันกลืนเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
พร้อมหนักมาก
เฮ้ยอร่อยมากคือดีมากทุกคน
ก็เอาเปรี้ยวๆดิไอเนี่ยเปรี้ยวเนี่ย
เนี่ยเปรี้ยว
เอาปิ่งอ่ะ
ทุกคน
ต้องตัดพริกเกลือเยอะ
ดูนะทั้งดองทั้งเปรี้ยวหน้าเป็นไงอะ
มายังมายังมายังไม่อะปวดขี้ยัง
น่าจะท้องแน่เลยไม่เปรี้ยวหนูน่าจะท้องทุกคนฝากด้วยร้านนี้เนี่ยอร่อยมาก
นางทุกคนนะยกเว้นเจ้าของช่องเจ้าของร้าน
นะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้าน เซียนหอยนะคะไม่รู้ว่าเซียนหอยอะไรหรือเปล่าดูจากเจ้าของร้านแล้วน่าจะเป็นคนเซียนหอยแน่นอนนะคะวันนี้มีหอยให้เลือกนะคะ20 วิ 30 วิ 1 วิ 2 วิว่าอยากกินวิไหนแต่เราอะเป็นคนไม่ชอบแบบมีลงมีเลือดไงขอแบบสุกๆหน่อยละกันเอา1 นาทีถามจริงพ่อค้าเขาถึงตั้งชื่อว่าเซียนหอย
เขาเก่งเรื่องหอยครับ
ถ้างั้นน่ะดูขอทำหน่อยหอย1 นาที
ถูกไป
จะ20 วินาทีอะ
รู้สึกหอยกินเด็ก
เด็กๆแล้ว2 นาทีล่ะ
ๆก็แก่งับเลย
แก่งับงั้นหนูขอเอา1 นาทีแล้วกัน
โอเค
เอาแบบกลางๆคนไม่เอาเด็กไปไม่เอาแก่ไป ลวกมาเลยค่ะเดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าหอย1 นาทีจะเป็นยังไงนะคะนี่น่ากินมากดูจากชื่อแล้วเซียนหอยมีทุกหอยอะหอยโข่งหอยโป่งหอยคางหอยแครงหอยคางหอยฮีหอยเป่าฮื้อ ได้หอย1 นาทีเดี๋ยวเราให้คนที่เขาเลียหอยเอ้ยกินหอยบ่อยกินหน่อยดีกว่า
กินหอยนะ
กินนะ
ขออนุญาตใช้มือ
ใส่เลยปกตินะ
ใช้มือตบหอยก่อนนี้อ่ะ
อ๋อ ขอท่ากินด้วย
ต้องดมก่อนต้องดมก่อน
กลิ่นดีไหม
ดีหอม ดี
เนื้อสัมผัสดีมาก
ดี เหมือนที่คุ้นเคย เว้ย
จิ้มเด็ดปะ
อุ้ยเอาตรงไหมไม่เคยกินร้านนี้มาก่อนนะ น้ำจิ้มเด็ดขอเติมผักก่อน ผักอร่อยหลุด
เอาพูดตรงนั้นทุกคนจะรู้ในแก๊งจะรู้ว่าไอ้เป็นคนไม่กินหอยเป็นคนที่เรื่องมาก เรื่องมาก
อ๋อ
อย่างเงี้ยแล้วก็กินที่ปากอะเหรอ
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
ใช่เหรออุ้ย
เฮ้ย
ไม่จุกลงไปแล้วปกติเพื่อนจะรู้นะว่าไอ้ไม่กินหอยทั้งกลุ่มอะเพราะว่าเขารู้ว่าไอ้เป็นคนไม่กินหอยกินแต่ค่ะ อุ้ย
อุ้ย
มันดุกเข้ามาเลยลองดูดดิ
ดูดอ่ะ
ลองดูด
ลองดูดขอลองดูดแบบไม่มีน้ำจิ้มก่อนนะ
ไม่ดูด
อุ้ย ไม่เอา
ไม่คาวด้วยไม่คาวอร่อยอร่อยจริงทุกคน
อร่อย จิ้มจิ้มนะจิ้มจิ้ม
ต้องมาลองดูนะคะร้านเซียนหอย
อุ้ย รอบเนี่ยหมดประโยชน์แล้วปะไปไหนก็ไป
วันหลังไม่ต้องให้ซ่อมนะพี่ โอ้โหบอกแล้วไม่เคยกินหอย
ดูแต่โอ้ย
ดูแต่ค่ะหอยกินไม่เป็นเดี๋ยวขอปิดคลิปก่อนเดี๋ยวหาว่าตอแหลถามทุกคนในแก๊งได้เลยว่าแอ็กซ์เดสมใจนิวเดย์หรือว่าวิชุนะคะจะรู้ว่าไอ้ไม่กินหอยแต่ร้านนี้อร่อยจริงนะคะเดี๋ยวเอาให้ดูว่าไอ้กินจริงไม่จกตาเนาะเพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่กินหอยค่ะปกติกินแต่ ค่ะบอกแค่นี้แล้วเนาะยังไงไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยแล้วเราจะมาหาคลิปสนุกๆกันถูกปะ ไงไปก่อนนะคะ